สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงโกโก้นะคะใครไม่มีก็ใช้เป็นกาแฟแทนได้เลยนะคะ ในส่วนของผงโกโก้เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยต่อต้านริ้วรอยก็ยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่สูงกว่าไข่แดง 2 เท่าเลยนะคะก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ หาซื้อง่ายมากเลยนะคะ ในส่วนของผงโกโก้มีตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ เราจะใช้ผงโกโก้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะคือน้ำกุหลาบนะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ในส่วนของน้ำกุหลาบนะคะเขาจะช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดอาการเกิดสิวช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดอาการอักเสบของผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดจุดด่างดำช่วยลดฝ้าลดกระนะคะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ สรรพคุณครอบคลุมจักรวาลเลยนะคะ เราจะไปทำโทนเนอร์จะไปทำเป็นเซรั่มจะไปทำเป็นน้ำตบได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำกุหลาบนะคะ เราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะ เราจะใช้นมรสจืดนะคะ ใครมีนมเปรี้ยวใช้นมเปรี้ยวได้เลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะ เราจะใช้เบบี้ออยล์จอห์นสันนะคะ ใครมีสีไหนใช้สีนั้นเลยนะคะ ใครไม่มีก็น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของเบบี้ออยล์จอห์นสันก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้เบบี้ออยล์จอห์นสันอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ คือน้ำผึ้งนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ ให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเขาข้นให้เราเติมนมลงไปได้เลยนะคะ ทุกคน ค่อยๆคนตะล่อมตะล่อมนะคะ เดี๋ยวเขาก็เข้ากันเป็นเนื้อครีมนะคะ เนื้อเขาจะเงาสวยมากๆเลยนะคะทุกคนนะคะใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะทุกคน ใครที่พอกหน้าด้วยไข่ไม่ได้นะคะแนะนำให้ซื้อผงโกโก้มาไว้ใช้เลยนะคะ เขาจะวิตามินสูงกว่าไข่แดงอีกเลยนะคะ ส่วนตัวก็พอกหน้าด้วยไข่ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เคยเห็นไหมคะตั้งแต่ทำคลิปมาไม่เคยพอกหน้าด้วยไข่ให้ดูเลยค่ะไม่เคยพาทำเลยค่ะเพราะว่าส่วนตัวทำไม่ได้ค่ะ เหม็นคาว กลัวอ้วกค่ะไม่ทำค่ะ สวยแค่ไหนก็ไม่ทำทำไม่ได้ค่ะ นี่เลยนะคะ ใครที่พอกหน้าด้วยไข่แดงไม่ได้อย่าลืมนะคะให้ไปซื้อผงโกโก้แบบนี้นะคะแบบที่ไม่มีอะไรผสมเลยนะคะให้มาไว้พอกหน้าแบบนี้นะคะเขาจะดีกว่าพอกไข่แดงอีกทั้ง2เท่าเลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้ปล่อยทิ้งไว้ให้เขาแห้งนะคะ 15-20 นาทีนะคะหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ